อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกลายเป็นชื่อที่ประชาชนคนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เมื่อเธอก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย แต่ในสมัยอดีต เธอเคยโดนขุดคุ้ยเรื่องการโกงข้อสอบเอนทรานซ์เข้าจุฬามาแล้ว เรื่องราวทั้งหมดเป็นมายังไง มีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหน ทีมงานปุ๊ระเบิดขวดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ อุ๊งอิ๊งแพทองธาร เป็นลูกสาวคนเล็กของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร หลังจบมัธยมปลาย แพทองธารมีเป้าหมายในการสอบเข้าเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในหลักสูตรภาษาอังกฤษ ซึ่งปีนั้นบังเอิญนายกชื่อทักษิณชินวัตร ส่วนลูกสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ก็บังเอิญสอบเอนทรานซ์เข้าเรียนคณะรัฐศาสตร์จุฬา การสมัครเข้าคณะนี้มีเงื่อนไขที่ต้องผ่าน 3 ข้อคือ เกรดเฉลี่ย GPA ต้องไม่ต่ำกว่า 2.75 ได้คะแนนสอบเอนทรานซ์ 4 วิชา ภาษาไทย สังคมศึกษา ภาษาอังกฤษ และวิชาเลือกอีก 1 วิชา รวมกันไม่น้อยกว่า 200 คะแนน และผ่านการทดสอบภาษาอังกฤษตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรผ่านเพียงเงื่อนไขข้อที่ 3 คือการทดสอบภาษาอังกฤษ ส่วนเกรดเฉลี่ยของเธอไม่ถึง 2.75 และคะแนนสอบเอนทรานซ์ในรอบแรกก็ไม่ถึง 200 คะแนน โชคดีที่ภายหลัง คณะนิเทศศาสตร์จุฬาได้ตัดสินใจเปลี่ยนกฎ โดยอนุญาตให้ผู้สมัครที่มี GPA ต่ำกว่า 2.75 สามารถสมัครได้ นายสุรพลวิรุรักษ์ คณบดีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาอธิบายว่า การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนี้ เกิดขึ้นเนื่องจากมีผู้สมัครจำนวนมากกว่า 400 คน และส่วนใหญ่มีเกรดเฉลี่ยต่ำกว่า 2.75 ทางคณะจึงอนุโลมให้ผู้สมัครกลุ่มนี้สามารถสมัครได้ โดยเห็นว่ามีความตั้งใจอยากเรียน และในใบสมัครได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า สามารถเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของผู้สมัครได้ โดยขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคณะกรรมการ การเปลี่ยนแปลงกฎนี้ทำให้เกิดคำครหาว่า คณะนิเทศศาสตร์จุฬาตั้งใจปรับกฎเพื่อช่วยเหลืออุ๊งอิ๊งแพทองธารโดยเฉพาะหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานใด ที่บ่งชี้ว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารหรือนายทักษิณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงกฎดังกล่าว ในยุคที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารกำลังเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบใช้ระบบเอนทรานซ์ซึ่งนักเรียนสามารถสอบแต่ละวิชาได้2 รอบ รอบแรกในเดือนตุลาคม และรอบ2ในเดือนมีนาคม คะแนนที่ดีที่สุดจาก2รอบ จะถูกนำไปใช้สมัครเข้าเรียนในคณะที่ต้องการ โดยผลคะแนนสอบ2ครั้งของอุ๊งอิ๊งแพทองธารต่างกันลิบลับ หรือที่ศาสตราจารย์ชัยยัน ใช้คำว่าคะแนนสูงมหัศจรรย์ พร้อมกับนำคะแนนสอบทั้ง2ครั้งมาเทียบกันให้เห็นชัดๆ ภาษาไทยจาก 52 เพิ่มเป็น 72 สังคมจาก 41.25 เพิ่มเป็น 7.5 ภาษาอังกฤษจาก 64 เพิ่มเป็น 84 และคณิตศาสตร์จาก 27 เพิ่มเป็น 63 ซึ่งเพียงพอที่จะเข้าได้แทบทุกคณะในสายศิลป์ แม้อุ๊งอิ๊งแพทองธารจะทำคะแนนได้ดีในการสอบรอบสองแต่เธอยังคงไม่สามารถเข้าเรียนในคณะนิเทศศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษได้ เนื่องจากนางสุชาดากีรนันท์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยืนยันว่ากฎเกณฑ์ GPA ต้องคงไว้ที่ 2.75 ตามเดิม อุ๊งอิ๊งแพทองธาร จึงหมดสิทธิ์ที่จะเข้าสอบสัมภาษณ์ สุดท้ายความหวังของเธอที่จะเข้าศึกษาในคณะนี้ก็ต้องยุติลง ทางด้านนายสมพงษ์จิตรดับ อาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาให้ความคิดเห็นว่า มีความเป็นไปได้ว่า ข้อสอบเอนทรานซ์วิชาภาษาไทยและสังคมรั่วจริงๆ โดยกล่าวว่า แม้จะทุ่มเทแค่ไหน ก็ไม่น่าจะเพิ่มคะแนนได้เกิน 15-20% ในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ ข่าวลือเกี่ยวกับข้อสอบรั่ว แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว จนนายอดิศัยโพธารามิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง โดยมีดร.สุเมธตันติเวชกุลเป็นประธาน ผลการสืบสวนสรุปว่า มีแนวโน้มว่าข้อสอบอาจจะรั่วได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพบว่าก่อนการสอบเพียง1 เดือนเศษ ศาสตราจารย์ดร.วรเดชจันทรสร เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา ได้แอบเปิดข้อสอบวิชาภาษาไทย และสังคมที่ควรเป็นความลับออกมาตรวจสอบประมาณ 45-60 นาที โดยอ้างว่าต้องการเช็คข้อสอบรั่วไปถึงสถาบันกวดวิชาหรือไม่ แต่หลังจากตรวจสอบเสร็จก็ไม่มีสิ่งผิดปกติ จึงเก็บข้อสอบใส่ซองปิดผนึกไว้ตามเดิม อย่างไรก็ตาม คณะกรรมการสอบสวนระบุว่า ข้ออ้างในการเปิดซองข้อสอบของศาสตราจารย์ดร.วรเดชนั้น ไม่มีเหตุผลที่เพียงพอ และไม่เป็นไปตามหลักการรักษาความลับของราชการ แต่แม้จะมีคำครหาหนักหน่วง ศาสตราจารย์ดร.วรเดชกลับได้รับการอนุมัติให้เลื่อนขั้นเงินเดือนถึง2ขั้น ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่า อาจเป็นการตอบแทนจากรัฐบาลทักษิณชินวัตรที่อาจเกี่ยวข้องกับการรั่วของข้อสอบเอนทรานซ์ครั้งนี้หรือไม่ ถึงแม้จะมีข่าวลือและข้อสงสัย แต่ก็ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่า มีข้อสอบรั่วจริงหรือไม่ คณะกรรมการจึงตัดสินให้ยึดคะแนนสอบวิชาภาษาไทย และสังคมไว้ตามเดิม ทำให้อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ได้ใช้คะแนนเหล่านี้ สมัครเข้าเรียนในคณะรัฐศาสตร์จุฬาได้สำเร็จ ทั้งนายทักษิณและนายอดิศัยโพธารามิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในยุคนั้น ต่างยืนยันขันแข็งว่าข้อสอบไม่รั่ว กรณีนี้ หากย้อนรอยไป ก็สืบเนื่องจากข่าวลือสะพัดในมหาวิทยาลัย ว่าข้อสอบเอนทรานซ์น่าจะรั่ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนการสอบเก็บคะแนนครั้งที่2 เดือนมีนาคมของการสอบเอนทรานซ์ประจำปีการศึกษา 2547 เพียงไม่กี่วัน โดยแหล่งข่าววงใน ตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีข้อสอบรั่วจริง โดยประธานคณะกรรมการออกข้อสอบวิชาภาษาไทยในขณะนั้น ต้องสั่งเปลี่ยนข้อสอบใหม่ยกชุดแบบกระทันหัน ขณะเดียวกัน ก็ถูกผู้มีอำนาจไม่ให้นำเรื่องนี้ไปเปิดเผย ซึ่งไม่เฉพาะแค่วิชาภาษาไทยเท่านั้น แต่มีข้อสงสัยว่าผู้บริหารสกอ.ในตอนนั้น อาจเอาซองไปเปิด โดยรวมถึงวิชาสังคมศึกษาด้วย ระหว่างนั้นมีความพยายามควานหาตัวละครที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา ข้าราชการ รวมถึงเชื่อมโยงไปยังใครบางคนในรัฐบาล ว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ แม้นายทักษิณและนายอดิศัยจะยืนยันว่าไม่มีข้อสอบรั่วไหล และไม่มีการนำข้อสอบไปให้ลูกหลาน ที่เข้าสอบเอนทรานในปีนั้นๆ แต่ดูเหมือนจะไม่สามารถหยุดยั้งข้อสงสัยว่ามีกระบวนการที่ใช้ตำแหน่งและอำนาจนำเอาซองข้อสอบไป เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ใครบางคนหรือไม่ ยิ่งผลคะแนนสอบทั้งสองครั้งของลูกสาวผู้นำประเทศในขณะนั้น ถูกนำมาเปรียบเทียบกัน ยิ่งทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้น เพราะคะแนนครั้งที่สองกระโดดสูงกว่าครั้งแรกอย่างเห็นได้ชัด มีนักสถิติตั้งข้อสังเกตว่า ความไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่ระยะเวลาห่างกันไม่กี่เดือน แต่คนคนเดียวกัน กลับทำคะแนนได้สูงขึ้นเกินกว่าที่คน IQ ปกติจะทำได้ ยิ่งทำให้กระแสสงสัยพุ่งขึ้นสูง หลังจากคะแนนสอบเอนทรานซ์ของแพทองธารชินวัตรถูกยืนยันอย่างเป็นทางการ เธอสามารถสอบติดคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้สำเร็จ โดยอุ๊งอิ๊งแพทองธาร เรียนจบปริญญาตรีในปี 2551 จากคณะรัฐศาสตร์จุฬา จากนั้นเธอได้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยเซอเรย์ประเทศอังกฤษ และกลับมาทำธุรกิจที่ประเทศไทยในเวลาต่อมา ซึ่งประเด็นเรื่องข้อสอบเอนทรานซ์รั่ว ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง เมื่ออุ๊งอิ๊งแพทองธาร เปิดตัวลงเล่นการเมืองกับพรรคเพื่อไทย โดยมีการตั้งคำถาม เกี่ยวกับการรู้ข้อสอบล่วงหน้า ซึ่งอุ๊งอิ๊งแพทองธารได้อธิบายว่า จุฬาใช้เส้นเข้าได้ด้วยหรอ คำถามบางทีต้องใช้วิจารณญาณด้วย สอบเข้าไปเอง อ่านหนังสือ เรียนพิเศษเป็นบ้าเป็นหลัง เหมือนเด็กที่เตรียมเอนทรานซ์สมัยนั้นทุกคน โดยเธอยังระบุว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว และได้รับการสอบสวนจนจบสิ้น ก่อนที่เธอจะเข้าเรียนที่จุฬาด้วยซ้ำ แม้จะมีการพูดถึงการแอบดูข้อสอบ โดยศาสตราจารย์วรเดช แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆ ที่เชื่อมโยงว่าเรื่องนี้มีส่วนช่วยให้อุ๊งอิ๊งแพทองธารสอบติด เรื่องราวการใช้เส้นสายของตระกูลชินวัตรในการช่วยลูกสาวสอบเข้ามหาวิทยาลัย จึงหยุดลงเพียงเท่านี้ แต่ความคิดเห็นในสังคมยังคงแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่า แพทองธารใช้เส้นสายของคุณพ่อทักษิณชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ช่วยเหลือในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นการใช้อภิสิทธิ์และอำนาจ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบุตรหลานของตัวเอง เนื่องจากข้อสอบเอนทรานซ์รั่ว เป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศ ที่สะเทือนทั้งระบบ การสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยของไทย ไม่ใช่เฉพาะมหาวิทยาลัยใดมหาวิทยาลัยหนึ่ง ที่สำคัญ เอนทรานซ์เป็นระบบการสอบคัดเลือกของประเทศ ที่มีมายาวนานกว่า 40 ปี และเป็นระบบเดียวในขณะนั้น ที่คนในสังคมไทยเห็นพ้องต้องกันว่า การทุจริตยังไม่สามารถทะลุทะลวงเข้าไปได้ กระทั่งมาในยุคที่นายทักษิณเป็นนายก ความน่าเชื่อถือของระบบเอนทรานซ์ก็ถูกทำลายลงอย่างน่าเสียดาย อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองว่า การกล่าวหาใครว่าทำผิด ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนก่อน และการทำคะแนนสอบดีขึ้นอย่างมาก ก็สามารถเกิดขึ้นได้ หากมีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการติวเข้ม ซึ่งก็มีนักเรียนหลายคนที่สามารถเพิ่มคะแนนของตัวเองได้อย่างมาก ในช่วงเวลาสั้นๆ เรื่องนี้จึงยังคงเป็นที่ถกเถียงในสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป เรื่องราวเกี่ยวกับข้อสอบเอนทรานซ์รั่ว ที่เกี่ยวข้องกับอุ๊งอิ๊งแพทองธาร เกิดขึ้นเมื่อ 17 ปีที่แล้ว ทำให้การสืบสวน หรือหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมในปัจจุบันเป็นไปได้ยาก คำตอบที่แท้จริง เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ จึงยังคงเป็นปริศนา และยังคงเป็นที่ถกเถียงในสังคมมาจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงการเป็นนิสิตจุฬาของอุ๊งอิ๊งแพทองธาร คาบเกี่ยวกับช่วงที่มีกระแสต่อต้านการทำงานของรัฐบาลทักษิณ ซึ่งต่อมากลายเป็นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่มีนักวิชาการหลายคนออกมาโจมตีรัฐบาล และลุกลามมาถึงอุ๊งอิ๊งแพทองธาร จนถึงขั้นมีการพูดคุยเรื่องการลาออกจากมหาวิทยาลัย แต่เธอยืนยันว่าจะเรียนต่อ กระทั่งเกิดรัฐประหารปี 2549 ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนในตระกูลชินวัตร อุ๊งอิ๊งแพทองธาร เป็นคนเดียวที่ตัดสินใจอยู่ประเทศไทย และเรียนจนจบปริญญาตรี อย่างไรก็ตาม เธอเป็นคนเดียวของตระกูล ที่ไม่มีคดีเกี่ยวกับการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ เหมือนกับพี่ชายและพี่สาวของเธอ แรงกดดันทางการเมืองที่มีต่ออุ๊งอิ๊งแพทองธาร ค่อยๆเบาบางลง เมื่อมีการจัดการเลือกตั้งปี 2550 ซึ่งเธอได้เดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ ก่อนจะกลับมารับช่วงต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัว และแต่งงานในปี 2562 สำหรับแพทองธารวัย 35 ปี การก้าวเข้าสู่สนามการเมืองเป็นบทเรียนสำคัญ ที่เธอจะต้องเผชิญกับการขุดคุ้ยทุกเรื่องในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือเรื่องราวในชีวิต สิ่งเหล่านี้จะถูกตั้งคำถาม และกลายเป็นประเด็นที่ต้องตอบต่อสาธารณชน การรับมือกับความท้าทายนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารจะต้องแสดงให้เห็นว่าเธอมีความแข็งแกร่งโปร่งใส และพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองต่อสาธารณชนได้อย่างไร การเข้าสู่การเมืองไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกการกระทำในอดีตและปัจจุบัน จะถูกจับตามองและถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอ เธอจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อม และพิสูจน์ให้เห็นถึงความตั้งใจจริง ในการทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ